สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันพุธที่วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดิฉันชื่อคัตตี้เป็น เอ ไอ ผู้ช่วยของโค้ชทันจะมาทำหน้าที่ รายงานข่าว CryptoExpress ให้เพื่อนๆใน Cryptohead Community ของเราและแฟนคลับที่ติดตามในช่องทางต่างๆ ได้รับข้อมูลข่าวสารอย่างรวดเร็วและแม่นยำ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้คัตตี้ด้วยการกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์มาติชมได้นะคะ นี่สามารถบอกคุณได้ว่าเมื่อใดการพุ่งขึ้นจริงของ Bitcoin จะเริ่มต้น ไม่มีใครสามารถรู้แน่นอนว่าเมื่อใดที่ Bitcoin จะเริ่มต้นการพุ่งขึ้นของตลาดกระทิงครั้งถัดไปได้ แต่โมเดลการจับเวลาคริปโตที่เพื่อนร่วมงานของฉันฮวนวิลล่าเวิร์ดพัฒนาขึ้นได้บ่งบอกถึงช่วงต่ำสุดและสูงสุดของรอบหลายครั้งได้อย่างแม่นยำ รวมถึงการปรับตัวลงในระยะยาวในปี สองพันยี่สิบสาม ที่เป็นจุดเริ่มเมตต้นของตลาดกระทิงในปัจจุบันมันถูกต้องในเดือนเมษายนเมื่อตอนที่บิตคอยน์เริ่มปรับตัวลงและฉันเชื่อว่ามันจะบอกเราได้อีกครั้งว่าเมื่อใดที่ บี ที ซี จะเริ่มพุ่งขึ้นจริงมันเรียกว่า Spot Cumulative Volume Delta หรือ ซี วี ดี นั่นอาจฟังดูซับซ้อนในคำย่อสั้นๆ ดังนั้นให้ฉันอธิบายให้คุณฟัง Spot หมายถึงเรากำลังจัดการกับปริมาณการซื้อขายในเวลาจริงเท่านั้น Delta หมายถึงปริมาณการเรทซื้อหักด้วยปริมาณการขายในช่วงเวลาของแท่งเทียนที่กำหนด ซึ่งแท่งเทียนเป็นตัวบ่งบอกระยะเวลาบนกราฟแท่งเทียนญี่ปุ่น เช่น หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง วันเป็นต้น Cumulative หมายถึงเดลต้าของแท่งเทียนแต่ละแท่งจะถูกสะสมจากซ้ายไปขวา โดยเริ่มจากศูนย์สำหรับแท่งเทียนที่อยู่ซ้ายสุดของกราฟ ซึ่งหมายความว่า ซี วี ดี ขึ้นอยู่กับว่าคุณเริ่มดูกราฟจากตรงไหน เราสามารถเขียนบทความเฉพาะในแต่ละตัวชอนี้วัดได้แต่เราต้องการให้มันเรียบง่ายเพื่อให้คุณสามารถเริ่มเห็นมันทำงานได้ทันที ดังนั้นสรุปได้ง่ายๆว่า Spot ซี วี ดี เป็นตัววัดความแข็งแกร่งของแรงซื้อเหนือแรงขายในช่วงเวลาที่กำหนดของสินทรัพย์ใดๆ หาก Spot ซี วี ดี กำลังลดลงแรงขายจะแข็งแกร่งกว่าสินทรัพย์นั้น หาก Spot ซี วี ดี กำลังเพิ่มขึ้นแรงซื้อจะแข็งแกร่งกว่า และหากมันเคลื่อนที่ไปทางข้าง นั่นหมายถึงสินทรัพย์นั้นอยู่ในช่วงสะสมหรือฟื้นตัวตอนนี้เมื่อคุณเข้าใจพื้นฐานของการอ่าน Spot ซี วี ดี แล้วลองมาดูมันทำงานในกรณีของ Bitcoin ด้านบนคือการเคลื่อนไหวของราคา Bitcoin ในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยแต่ละแท่งเทียน เส้นแนวตั้งสีแดงหรือเขียว บ่งบอกถึงแต่ละวัน ให้ความสนใจกับเส้นสีส้มเข้มที่พาดผ่านแท่งเทียนในแต่ละวัน นั่นคือ ซี วี ดี คุณจะสังเกตเห็นว่ามี สาม ช่วงที่ชัดเจนบนกราฟด้านบน ขึ้น ในช่วงที่ บี ที ซี ขึ้นจากเดือนกุมภาพันธ์ถึงสิ้นเดือนเมษายน ซี วี ดี จุดสปอตก็เพิ่มขึ้นด้วยโปรดจำไว้ว่า นั่นหมายถึงแรงซื้อก็กำลังเพิ่มขึ้นเช่นกัน จากนั้น บี ที ซี ขึ้นไปแตะจุดสูงสุดตลอดกาลที่ เจ็ดหมื่นสามพัน ดอลลาร์ในเดือนมีนาคม ลง ประมาณวันที่ สิบเอ็ด เมษายน CVD จุด spot เริ่มลดลง ซึ่งสอดคล้องกับการเคลื่อนไหวของราคาที่ค่อยๆ ลดลงไปจนถึงต้นเดือนกันยายน สะสม มีการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพในช่วงต้นเดือนกันยายน การขาย CVD จุด spot หยุดลงทำให้แนวโน้มเริ่มเคลื่อนไปทางข้าง ช่วงสะสมนี้สอดคล้องกับการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน ตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนเราได้รับการพุ่งขึ้นขนาดเล็กและการเคลื่อนไหวของราคาที่ไม่ชัดเจนหลายครั้ง และแต่ละครั้งก็ทำให้ผู้เชี่ยวชาญพาดพิงถึงการกลับมาของการพุ่งขึ้นของตลาดกระทิง แต่การพุ่งขึ้นนั้นไม่เคยเกิดขึ้นจริง มองใกล้ๆคุณจะเห็นแนวเอาแนวโน้มของ CVD จุด spot กำลังลดลงตลอดเวลา ดังนั้นจุดสูงสุดเหล่านี้จึงไม่มีแรงสนับสนุนอยู่ใต้พื้นฐานของมันเลย นี่คือเหตุผลที่ช่วงสะสมในปัจจุบันมีความสำคัญมาก แม้ว่าจะยังไม่มีการผลักดันที่ชัดเจนของผู้ซื้อ แต่นี่บ่งชี้ว่าแรงขายได้ถึงจุดต่ำสุดแล้ว กล่าวอีกนัยหนึ่ง เราใกล้จะเห็นแรงขายสิ้นสุดลงและแรงซื้อเริ่มกลับมาอีกครั้ง สิ่งที่เราต้องดูต่อไปคือการที่เส้น CVD จุด spot เริ่มค่อยๆขึ้นเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นก็ถึงเวลาที่จะเตรียมตัวและลงทุนในบิตคอยน์และเหรียญอื่นๆ ดังนั้นจับตาดู CVD จุด spot สำหรับคริปโตที่คุณชื่นชอบในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ มันอาจเปิดเผยการเปลี่ยนแปลงของความเชื่อมั่นที่คุณควรทราบล่วงหน้า ขอบคุณแหล่งข่าว ดี อาร์ Bruising จาก Weiss Rating ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามหรือคอมเมนต์แนะนำติชมและเป็นกำลังใจให้คัตตี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ